ด้านนี้ก็เต็มด้านนี้ก็ชาวต่างชาติ มาล่อลงเรืออลังกาครับ เงินทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็ใช่ครับเป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้ก็มาต่อแถวครับนี่ครับ มาต่อแถวลงเลยเจ้าพระยาพินเซสครับ
咱们就这个口。
โอ้โหเยอะจริงๆเลอไว้ออคิด
上船了。对，就是这个，这就是这船。
เลออลังกา
人呢？
เลอเจ้าพระยาพินเซสครับ วันนี้ท่าเรือแตกเรียบร้อยห้างไอคอนสยามครับ ลงเรือนะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็กำลังลงเรือครับลงเรืออลังกาครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับเพื่อนนะครับ สุขเจอสุขใจหลายเนาะที่เห็นชาวต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่ครับ เมืองไทยกับเมืองน่าเที่ยวเนาะเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาอย่างเที่ยวชมภาพบรรยากาศนะครับอยู่ที่ท่าเรือห้างไอคอนสยามครับ ด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเยอะจริงๆครับ ท่าเรือนี้ก็เต็มครับพี่น้องด้านปูนครับนี่ครับ
งอน
ฟังเสียงวาวนี้แทบไม่มีคนไทยนะครับนี่ครับ ด้านท่าเรือนี่คนก็หลายครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นก็ล่อลงเรือเนาะนี่ครับ เยอะจริงๆวันนี้ก็ถือว่าท่าเรือแทบแตกครับ เพิ่นก็ล่อลงเรือสำราญครับ โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ เรือเจ้าพระยาพินเซสครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นเนาะ มองนี้ก็มีอยู่3ท่าเรือนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ลั่งไหลลงไป เรือสำราญเนาะ ตอนนี้ก็มี ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ20 กว่าล้านนะครับ ด้านนี้ก็เต็มครับด้านนี้ก็เป็นท่าเรือที่2ครับด้านนี้ เป็นท่าเรือที่2นะครับ หน้าตาเพิ่นไม่ใช่คนไทยเลยนะครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับหน้าตาเพิ่นเนาะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับด้านท่าเรือที่2นี่ครับเต็มครับ โอ้โห เยอะจริงๆอันนี้เป็นท่าเรือที่2ครับพี่น้องครับ โอ้โห วันนี้ก็ถือว่าแตกเนาะที่ห้างไอคอนสยามครับ อันนี้ก็เป็นเรือสมายริเวอร์ไซด์ครับเป็นเรือสมายครับ โอ้โห เบื้องหน้าเบื้องตาที่ฟังเสียงเรานี่แทบไม่มีคนไทยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เพิ่นก็ มาต่อแถวเนาะ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ นี่ครับเป็นธงสีแดงครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ อ๋อตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำก็ขึ้นเนาะนี่ครับน้ำเต็มครับ น้ำเต็มนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วแทบไม่มีคนไทยเนาะ นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาก็คล้ายคนจีนครับคนเกาหลีเวียดนามครับและก็ฝรั่งครับ ครับ ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับพี่น้องครับ ด้านพูนก็เป็นท่าเรือที่1นะครับ มาแล้วครับ เรือสำราญครับ ตอนนี้เงินก็หลั่งไหลเข้าเมืองไทยเนาะ 950,000 ล้านบาทครับ เยอะมากครับเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยครับ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวแล้ว20 กว่าล้านนะครับ แต่เมืองไทยเพิ่นก็ตั้งเป้าหมายเนาะว่าปีนี้จะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยไม่น้อยกว่า40 ล้านคนครับ ถ้ามาแบบนี้ถึงแน่นอนครับพี่น้องนี่ครับ เยอะจริงๆ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ ALANGKA อ่านว่าอะไรเนาะ <laughs> ไม่กล้าอ่าน <laughs> กลัวผิดครับพี่น้อง อลังก้าป่ะครับ คงใช่เนาะอลังก้า <laughs> โอ้โห แต่คลิปนี้ก็ไม่ได้พามาชมการชวนน้ำพุนะครับคลิปนี้ก็เพียงแค่ตั้งเจอพาพี่น้องมาย้างส้มภาพบรรยากาศเนาะ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลายบ่ครับพี่น้อง ไม่มีหน้าฝนไม่มีหน้าร้อนหน้าหนาวครับ คนก็มาทุกวันครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห สุดจะบรรยายครับนี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ แต่ก็ไม่รู้ว่าประเทศอะไรเนาะ ตอนนี้5ชาติแรกที่มาเที่ยวเมืองไทยหลายก็มีจีน อินเดียเกาหลีใต้ รัสเซียนะครับ แล้วก็มาเลเซียเนาะจีนมาเลเซียอินเดีย เกาหลีใต้แล้วก็รัสเซียครับนี่คือ5ชาติแรกนะครับ ป่าพี่น้องเพื่อนนะครับด้านทางเข้านี่ครับเต็มครับ ด้านทางนี้เดินแทบไม่ได้ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องเพื่อนนะครับ ตรงนี้เดินแทบไม่ได้ครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ
我们那天搭船也是这样子，要排。
เยอะจริงๆครับพี่น้องครับ เต็มครับเพิ่นจะมาล่อลงเรือเนาะนี่ครับ โอ้โห วันนี้แถวยาวมากครับนี่ครับยืนเต็มครับ ที่ฟังเสียงเราคล้ายชาวเวียดนามเนาะพี่น้องนี่ครับ ป๊าดวันนี้ท่าเรือแตกครับพี่น้องนี่ครับ คนเต็มครับอ๋ออ่านว่าอลังก้าเนาะเป็นเรืออลังก้าครับ ด้านนี้ก็เต็มด้านนี้ก็ชาวต่างชาติ มาล่อลงเรืออลังก้าครับ เงินทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยนะครับนะครับ ด้านนี้ก็ใช่ครับเป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้ก็มาต่อแถวครับนะครับ มาต่อแถวลงเลยเจ้าพระยาพินเซสครับ
咱们就那个口。
โอ้โหเยอะจริงๆเลอไวท์ออคิด
上船了。对，就是那个，这就是这船。
เลออลังกา
人呢？
เลอเจ้าพระยาพินเซสครับ ก็ขอเชิญนะครับถ้าเผื่อวางเนาะ ถ้าใครจะมาล่องเรือก็ขอเชิญครับ เป็นเรือสำราญครับ มาหากินข้าวเย็นเนาะ พาพ่อพาแม่พาแฟนมาครับ นี่คือเบอร์โทรนะครับ เป็นเบอร์โทรครับนี่ครับ เรืออลังกาครับ วันนี้ท่าเรือแตกเรียบร้อยห้างไอคอนสยามครับ ลงเรือนะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็กำลังลงเรือครับลงเรืออลังกาครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยครับเพื่อนนะครับ สุขเจอสุขใจหลายเนาะที่เห็นชาวต่างชาติเป็นมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่ครับ เมืองไทยกับเมืองน่าเที่ยวเนาะ ครับพี่น้องเพื่อนนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ ที่ฟังเสียงพูดนี้แทบไม่มีคนไทยนะครับ คนไทยนี่หายากมากครับ ตอนนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ พี่น้องเอ้ยเมื่อเห็นแล้วก็จักสีมายาได้เลยนะครับ ก็มีแต่ความสุขใจนะครับนี่ครับตอนนี้ก็กำลังต่อแถวลงเรือครับ อันนี้เป็นเรืออะไรเอ่ยด้านนี้ อ๋อมองนี้ก็มีอยู่สี่ท่าเรือนะครับ บอกนั้นคิดว่ามี3เนาะ ตรงนี้ก็มี4ท่าเรือนะครับ ตรงที่ผมอยู่นี่ก็เป็นท่าเรือที่4ครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ ขอเชิญนะครับถ้าเผื่อวางเนาะ FC ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับถ้าเผื่อวางก็ขอเชิญเธอมาเที่ยวครับมาเที่ยวเมืองไทย มาล่องเรือ มาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ โอเคเนาะ คลิปนี้กาต้องขอขอบเจอเด้อถ้าผู้เลอชอบเจอชอบใจกาต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลมาครับ Welcome to Thailand นะครับ ด้านท่าเรือที่2นี่พี่น้องไปนะครับเต็มครับ ตรงหน้านี้เป็นท่าเรือที่2นะครับ ด้านนี้เป็นท่าเรือที่2ครับพี่น้องนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆนี่ครับ ด้านทางออกนี่ก็เต็มครับ ไอคอนสยามนี่สวยจริงๆครับไฮโซหรูหราครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำบายดีเด้อสวัสดีครับ ป๊าด มาอย่างเยอะนะพี่น้องนี่ครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ